ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์อ่ะชอบมากๆก็กด subscribe อ่ะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับและเราจะมุ่งสู่หนึ่งล้านห้าแสน sub ไปด้วยกันนะครับ ผมที่ขับรถหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกแม่ย่านางจะต้องปกป้องเราได้แน่ๆ
แม่ย่านาง
อ่านั่นแหละซิ่งไปเลยลูกอีกสักพักหนูจะได้เป็นส่วนหนึ่งของคอนกรีตภาพนี้ก็ฮาเหมือนกันนะเนี่ย
วันนี้ช่อง easyboy มีโปรดีๆมาแนะนำนั่นก็คือ Netflix Premium โดยทีมงาน Netflix Theater ในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทต่อเดือนจากราคาปกติ สี่ร้อยสิบเก้า บาท มีทั้งหนังและซีรีส์ให้รับชมมากกว่า หนึ่งหมื่น เรื่องคอหนังอย่างเราไม่ควรพลาดมีหนังตลกหนังการ์ตูนอนิเมะสุดมันมากมายพร้อมทั้งซีรีส์เกาหลีซีรีส์ต่างประเทศสารคดีและทีวีโชว์มีให้รับชมครบทุกแนวเลยรับรองได้ทุกแพลตฟอร์มทุกระบบสามารถรับชมได้ตลอดเวลาโดยที่ประวัติการดูไม่หายวิธีสมัครก็ง่ายมากๆมีแอดมินดูแลตลอดอายุการใช้งานและสามารถยกเลิกได้ตลอดเวลาไม่มีสัญญาผูกมัดมาคนเดียวก็สมัครได้ไม่ต้องหาเพื่อนมาหารใช้เพียงแค่ ไอ ดี ไลน์อย่างเดียวสำหรับใครที่มีอยู่แล้วก็สามารถย้ายมาดูกับพวกเราได้และพิเศษสำหรับใครที่บอกว่ามาจากช่อง easyboy ก็ลุ้นรับเงิน หนึ่งหมื่น บาททุกสิ้นเดือนหากสนใจสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างหรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลยอย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรา Netflix Theater กันนะครับ โอ้ยแม่ครับผมรู้สึกเหมือนโดนผีเข้าอ่ะ
เพราะแกเล่นเกมเยอะไปไงล่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นเพราะกูเล่นเกมเยอะเกินไป
นี่คือถุงน่องสำหรับคนที่ไม่มีเวลาทาเล็บอ่ะฮะถุงน่องที่มีการทาเล็บมาก่อนแล้วพอใส่จริง
<laughs> นี่มันเล็บเพียงจีเปล่าวะทำไมมันเหมือนตัดแปะเอาจังเลยวะ
นี่มันไม่ใช่เล็บมนุษย์มันคือเล็บ
เอเลียน
ทฤษฎีที่นิวตันค้นพบในแอปเปิลทฤษฎีแรงโน้มถ่วงและอีกเยอะแยะมากมายผมได้ค้นพบทฤษฎีในแอปเปิล
มีสติ๊กเกอร์ติดตรงแอปเปิลเหรอนี่ไงกูเอามาติดหน้าผากนี่แหละที่เขาเรียกว่าทฤษฎีการยึดติด
อาจารย์มัธยมปลายเรื่องนี้ไม่ต้องเรียนก็ได้เดี๋ยวตอนขึ้นมหาลัยก็ได้เรียนแล้วอาจารย์มหาลัยงั้นครูขอข้ามเรื่องนี้นะเรื่องนี้น่าจะได้เรียนมาตั้งแต่มัธยมแล้วความรู้สึกของผม
แล้วกูจะได้เรียนเรื่องนี้ตอนไหนอะสุดท้ายกูก็ไม่ได้เรียนครับที่พีคกว่านั้นคือมันมีการออกสอบเรื่องนี้ด้วยกูไม่ได้เรียนกูก็ไม่เข้าใจกูก็สอบตกจบข่าว
นี่คือเค้กวันเกิดสำหรับแมว
Happy birthday to เหมียวอัปปะทูหนึ่งตัวไปนะ
อืมแล้วกูจะได้กินตอนไหนอ่ะ
กูไม่ให้มึงกินหรอกกูจะเอาไปทำอาหาร
บนซองบุหรี่บอกว่าการสูบบุหรี่ทำให้ฟันเหลืองโอเคตรงปกการสูบบุหรี่เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะเด็กๆอย่าไปทำตามเด็ดขาดเพื่อนมึงอย่าใช้ Google ในประเทศไทยนะ
ทำไมวะเพื่อน
เนี่ยมันจะเป็นกูแบบเนี้ย
โอเคกูพอเข้าใจแล้วไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้กูไม่รู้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 เรื่องไม่รู้
งาน Thailand Gay Show สองพันยี่สิบสองฮะเดี๋ยวเดี๋ยว Thailand Game Show ไม่ใช่เหรอ พระพุทธองค์เมื่อเราปรินิพพานแล้วให้ยึดมั่นคำสอนของเราให้เป็นศาสนาเพื่อให้ทุกคนได้ทำดีคนพุทธแทบทั้งโลก
ไหว้รูปปั้นคอนกรีตบูชาพระเครื่องพญานาคบูชาผีปีศาจ
ความรู้สึกของพระพุทธองค์หยุดก่อนนะไอ้ชายศาสนามันไม่ได้ใช้อย่างนั้นคุณสรยุทธ์ทำท่านี้เฮ้ยท่านี้มัน
ห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอจะทำยังไง ใจมันไม่ฟัง
แม่คะหนูอยากได้เค้กเอลซ่า
นี่คือเอลซ่าที่สั่งไปและสิ่งที่ได้กูได้เอลซ่าหน้าบรรพบุรุษ
นี่มันเอลซ่าหรือลิงอุราอุตังกันวะเนี่ยหลังจากที่ฉันมีสิ่งนี้แล้วต่อจากนี้ฉันจะไม่เหงาอีกต่อไปเพราะฉันมีเป็ดยังไงล่ะแวกแวกกูคือเป็ดกูจะอยู่เป็นเพื่อนมึง
ดูเร็กออกผลิตภัณฑ์ใหม่รสส้มตำปูปลาร้าน้องชายของผม
ทนความแซ่บเผ็ดร้อนที่ไม่ไหวแล้ว
เมื่อมีผู้ชายจูจีกันในห้องผู้หญิง
ไอ้น่ารักจังเลยไอ้โอ้ยเล่นกันแบบน่ารักมาก
ผู้ชาย อืมพวกนายนะใจเกเรกันแล้วสินะ
อุ้ยทำสบู่ตกฮะ
อืม game over คุณน่ะได้โดนเซ็ตหยอไปเรียบร้อยแล้วที่โรงเรียนเขาทำกรงแบบนี้กันมีคนมาขโมยโปรเจคเตอร์สิ่งที่ผมคิดจุดเกิดของครูนี่เองได้เวลาปั๊มเวลแล้วสินะเล่น มายคราฟ มาเกินไปก็อย่างนี้แหละ
แป้งโยคีในรัศมีงูเขียวถ้าจับทีเดียวอาจได้เฝ้าพระอินทร์เจอบ่อยๆจนกูเริ่มชินกูไปเฝ้าพระอินทร์ในทาแป้งโยคีแต่ละ
คนอื่นพกปากกาดินสอมาส่วนผมเหรอพกน่องไก่มากินไงล่ะ
ครูจับไม่ได้หรอกเพราะว่าผมเป็นเด็กหลังห้องยังไงล่ะ
มุมน่ารักน่ารักของสิบล้อ
เอ้ยรักนะตาเองเขาก็รักเหมือนกันมึงไม่ได้รักกันมึงเบียดกันจนจะตกคลองอยู่แล้วนะ
เมื่อพูดถึงอาหารในโรงเรียนวันปกติ
กูได้กินมาม่าต้มกับหมูสับ
เมื่อมีคนมาตรวจโรงเรียน
อือหือกูกินหรูอยู่สบายและกูได้กินเมนูที่กูไม่เคยได้กินมาก่อนโรงเรียนเนี่ยมาโกหกได้แนบเนียนมากจริงๆ
เกราะเซรามิกทนทานกระสุนทนทานทุกสภาพอากาศแข็งแรงมากๆถ้วยเซรามิก
จับมาใช้งานเพ้อทำหล่นแตกกระจุยทำไมถ้วยที่ทำจากเซรามิกมันกระโปกจังวะ
ตามหาขนมแบบนี้ค่ะว่าจะเอาไปทำโรงทานวันที่สิบสามค่ะ
ก่อนจะไปทำโรงทานรบกวนมาใช้นี่ก่อนจ้า อ้าวเรียบร้อยครับเกม
แม่บอกว่า
ห้ามทักนะลูกถ้ารู้สึกว่ามีอะไรที่มองไม่เห็น
ผมที่เผลอทักลูกค้าตอนประตูอัตโนมัติเปิดแต่ไม่มีคนเดินเข้ามาเลยจิบหายแล้วกูจะโดนผีสัตว์ยอไหมเนี่ยผมที่เล่นดนตรีในชั่วโมงนาฏศิลป์
มาฟังการสีกีตาร์และกระดีดไวโอลินเด้อครับ
เมื่อพูดถึงแอปนี้เล่นตลกผีผมกับเพื่อนในตอนประถม
อืมได้เวลาไปไล่จับผีกันแล้วล่ะทุกคนนะล่าท้าผีฉบับสี่เพื่อนเกล
ทุกคนเคยเล่นแอปสแกนผีไหมฮะใครเคยเล่นคอมเมนต์มาบอกทีนะฮะว่ามันเป็นยังไงบ้างส่วนของผมมันเหรอตลกมากๆเลยวิ่งหนีกันกระจุยเลยรวมสิ่งที่หายบ่อยที่สุดในโลกไฟแช็กคลิปหนีบผมยาดมแล้วก็ช้อนใช่เป็นอะไรที่หายบ่อยมากเวลาเราหามันไม่เจอหรอกเวลาที่เราไม่หามันจะโผล่มาทันที
หมากระเป๋ามันเชยไปแล้วนี่มันต้องแมวกระเป๋านี่
ปล่อยกูทีมนุษย์เฮ้ยโซโลออกกำลังกายอ่ะเฮ้ยซาจิก็มาออกกำลังกายด้วยอ่ะอุซบเหรอนี่เช็คจมูกออกกำลังกายไงล่ะกูเนี่ยมันโคตรเทพอยู่แล้วจมูกกูแข็งแรงที่สุดโอ้โอ้มันคุ้นๆนะเนี่ยเราเนี่ยอืมคุ้นๆนะเนี่ยใส่เสื้อเหลืองเนี่ยคุ้นนะเนี่ยเราเนี่ยโอ้โอ้โอ้อันนี้คุ้นมากเลยคุ้นมากๆเลยไปที่ไหนกูก็เจอ
โหไม่สุกแล้วก็ยังเอามาขายอีกเนาะ
ซูชิปลาแซลมอนผมที่เอาไปทอด
เนี่ยสุกสักที
ก็ปลาแซลมอนเขาให้กินดิบๆแบบนั้นแหละมันถึงจะอร่อยแล้วมึงจะเอามาทอดทำแมวอะไรวะเนี่ยพี่โตต้องการคุณเซ้งสิ่งนี้ในราคาถูกมาก
โอ้โหถ้าเป็นป้ายแบบเนี้ยยังไงกูก็เข้าไปซื้อแน่นอนแล้วทุกคนล่ะจะกล้าเข้าไปซื้อหรือเปล่าถ้าเจอป้ายแบบนี้ไก่วิวัฒนาการมาจากไดโนเสาร์ไดโนเสาร์จริงๆฮะไก่หน้าไดโนเสาร์จากนักสู้สู่นักเก็ตไปซะละ ดี ไอ วาย ไม่ใช่เรื่องยากใช้เสร็จแล้วก็นำกล่องมันมาใช้ต่อได้อีกรีไซเคิลยังไงล่ะ
กูจะกินลงไหมเนี่ยเมื่อคนที่ไม่นับถือศาสนาโดนผีหลอกแล้วกลับมาพึ่งศาสนาศาสนาเจ้าทนอยู่กับความกลัวไม่ได้แล้วผลเป็นไงล่ะกลับมาเจอข้า
อย่าให้แม่ของคุณยุ่งกับถุงซีเรียลของคุณเพราะมันจะเป็นแบบนี้กูได้กินซีเรียลกุ้งแห้งแม่กูเอาถุงกุ้งแห้งมายัดในกล่องซีเรียลกู แมวมันจ้องจะเล่นคุณ มึงขึ้นไปทำอะไรบนเพดานไหนชาย
ฉันไม่สามารถขาดสองสิ่งนี้ได้ นั่นก็คือผ้าห่มและพัดลมเพดานสองอันนี้มันต้องคู่กันเสมอ เพราะผ้าห่มป้องกันพัดลมเพดาน พัดลมเพดานก็ทำให้ผมเย็นเวลาห่มผ้าห่มไงล่ะ เมื่อครูให้คิดค้นโครงงานวิทยาศาสตร์ ผ้าอนามัยแบบใหม่ ทั้งใหญ่และบาง สามารถใส่ได้เต็มตัวคนเลยครับ ใครมันจะใส่ผ้าอนามัยใหญ่ขนาดนี้วะ ตอนโสดเข็มไม้อย่างเท่โคตรเฟี้ยวตอนมีเมีย อุ้ยแอปเปิลขึ้นมาหน่อย ตอนมีลูก
กลายเป็นที่วางตุ๊กตาไดโนเสาร์ไปเรียบร้อยแล้วความเท่อะไรหายไปหมดละ
เมื่อคุณดู YouTube แล้วมาสร้างห้องน้ำเอง
ห้องน้ำก็จะเอียงๆแบบนี้แหละสถาปัตยกรรมสไตล์ยุโรป
เมื่อเธอบอกว่าอยู่ๆทำไมผมถึงดูดีขึ้นสิบนาทีที่แล้ว ผมน้ำมันพราย
กูเติมน้ำมันพรายลงไปเองแหละจงรักกูจงหลงกูจงรักกูจงหลงกู
เมื่อคุณมีภารกิจที่ต้องปราบวายร้าย แต่ดูเวลาแล้วเป็น สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีไปละหมาดที่มัสยิดก่อนดีกว่า ถ้าสไปเดอร์แมนเป็นแบบนี้นะ
วายร้ายมันคงพังเมืองไปเรียบร้อยแล้ว
นี่คือไอติมที่ต่างประเทศ โอ้โห ดูน่ากินจังเลย ไอติมที่ประเทศไทย นี่ก็ดูน่ากินเหมือนกันนะเป็นไอติมที่เรียบง่าย เอาน้ำอัดลมมาแช่แข็ง หวานเย็นสดชื่นเหมือนกัน
ยินดีต้อนรับสู่บ้านของผมในโลก มายคราฟ และที่บ้านของผมก็เรียกฟรัปปรา
ภาพโมนาลิซาที่อยู่ในยิม
โอ้โหทำไมโมนาลิซามันกล้ามโตจังวะนี่มันเป็นแรงผลักดันที่จะทำให้กูออกกำลังกายได้แม้กระทั่งโมนาลิซาก็ยังออกกำลังกายได้ทำไมกูจะออกไม่ได้วะไก่ทอดหาดเล็กไก่ทอดหาดใหญ่
มันเป็นไปไม่ได้ คู่แข่งทางธุรกิจอย่างนั้นเหรอ ไก่ทอดหาดใหญ่ ไก่ทอดหาดเล็ก ไก่ทอดหาดใหญ่สูตรหาดใหญ่กว่า ข้าวเหนียวไก่ทอดหาดโคตรใหญ่ ข้าวเหนียวไก่ทอดหาดโคตรใหญ่ กระทะทอดไก่ นี่มันจ้องจะเล่นกันเป็นกระบวนการเลยเหรอเนี่ย นี่คือรถของพระสุโล
โอ้โหสกรีนเป็นรามเกียรติ์แบบนี้ใช่แน่นอนรถพี่พระสุโลแน่นอน
อ้าวมึงจะมาโวยวายอะไรรถกูไอ้พวกลิงกังไม่มีสมอง ใครที่คุ้นป่าแห่งนี้ พวกคุณไม่เด็กแล้วนะครับ เพราะว่าคนป่ามันจ้องจะเล่นคุณอยู่ยังไงล่ะ ระวังด้วยเด้อ ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปจบกันด้วยนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย